นายหน้าคนไหนบอกว่าได้ค่าขนม นั่นหมายถึงคุณยังไม่เริ่มอาชีพนายหน้า ค่าขนมของพี่นัทหมายถึง การที่คุณทำบ้างไม่ทำบ้าง อย่างเช่นคุณมีงานประจำและคุณให้เวลาแค่เสาร์อาทิตย์ในการทำอาชีพนายหน้าเป็นอาชีพเสริม ดังนั้นแบบนี้พี่นัทเรียกว่าค่าขนมค่ะ แต่ถ้าเมื่อไรคุณทำอาชีพนายหน้า รายได้ของคุณแบบเล่นๆต่ำๆมากกว่าแสนแน่นอน และมีนายหน้าที่มีประสบการณ์ พูดเลยว่าถ้าคุณเปลี่ยนมาทำอาชีพนายหน้า ถ้ารายได้ยังน้อยกว่า 200,000 บาทต่อเดือน ให้คุณอยู่ที่เดิมเถอะอย่ามาเลย การที่จะมีรายได้ขนาดนี้ คุณก็ต้องแลกกับความตั้งใจและความทุ่มเทในการทำงาน เพราะยิ่งคุณทุ่มเทรายได้คุณก็ยิ่งสูงขึ้น ดังนั้นรายได้ของคุณจะมากกว่ารายได้ค่าขนมแน่นอนสำหรับใครที่ต้องการเริ่มต้นอาชีพนายหน้า และอยากรู้ว่าอาชีพนายหน้าเหมาะกับคุณไหม มาทดลองเรียนฟรีได้ทั้งเสาร์และอาทิตย์ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย